สามสองหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยน่ารักเกิน ไปดูชัดๆกัน ฟับ โอ้ย เราขี่น้อนแมวอย่างนี้เลย ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะเออฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง โอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผมได้อัดตอนที่มันเช้ามากๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเสียงผมดูง่วงเมื่อไหร่นะครับก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับเออแล้วก็บวกกับอัดตอนที่ผมไลฟ์สดอยู่ด้วยถ้าเกิดว่ามีเสียง Siri อ่านข้อความอยู่นะครับก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมอ่ารีวิวนะครับผมรีวิวท่าอุ้มใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาเลยครับปะไปรับชมกันเลยครับ skin Carry Animation นะครับชื่อว่า Cat Carry นะฮะ เป็น skin เขาเรียกว่าอะไรเป็นท่าอุ้มแมวนะครับที่เพิ่งอัปเดตมาวันนี้แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น อ่า springboard เอ้ยไม่ใช่ springboard โทษที jump pad นะครับ แล้วผมไปเอามาจากไหน jump jump เอ้ย springboard เนี่ย มาสามสองหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยน่ารักเกินเป็นไอ้นี่อ่ะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเบอร์เกอร์หน้าแมวครับแล้วก็ รอบๆข้างเนี่ยจะเป็นเฟรนช์ฟรายเนาะ โหแล้วเป็นหน้าแมว เบอร์เกอร์หน้าแมวนะครับสวยจัด อ่าแล้วก็เด้ง อ่าเด้งได้นะครับไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะอันนี้เสียงปกติเลยครับ ทั้งน่ารักทั้งน่ากินด้วยในเวลาเดียวกัน เดี๋ยวต่อไปมีท่าอุ้มด้วย นะครับเดี๋ยวจะรอคนล้มก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไป อุ้มนะครับ มาดูกันท่ามันจะ สวยยังไงนะครับ ไปดูชัดๆกัน ฟับ โอ้ย เราขี่น้อนแมวอย่างนี้เลย เป็นท่าอุ้มที่มันไม่ลำบากตัวเองดีครับผมทุกคน
ผมไปดูบลูล็อกต่อแล้วนะลุง
<laughs> มีน้องแอล ครับผม แล้วเดี๋ยวก่อนนะ
เป็นของเกมพาร์ทหรอฮะ
ใช่ใช่ใช่เป็นของ Game Pass ครับของ Game Pass แมว จัดไปนี่เลยอุ้มแบบแมวแบบนี้โอ้โห <laughs> น้อนแมว เอ้า <laughs> แม่งเอ้ยไม่น่า
แล้วคนที่ยังไม่ซื้อเท่ากับขิด
อ่ามีคนล้มอีกมีคนล้มเพิ่มมีคนล้มเพิ่ม ช่วยช่วยช่วยเออ <laughs> ไม่น่ารักอ่ะ โอ้ยน้องแมววิ่งตามเราอ่ะทุกคน เออน่ารักมากนะครับ เออโอ้ยโอ้ยผีมาผีมา ประมาณนี้ประมาณนี้ได้มาลองกันประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมทุกๆคนครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องๆชื่นชอบท่าอุ้มใหม่นี้หรือเปล่าครับผมช่วยกันคอมเมนต์บอกกันด้วยถ้าหากชื่นชอบอะไรยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงด้วยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อเสื้อด้วยลิงก์อยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับผมไปจิ้มไปตำกันได้นะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวลุงก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่จ้า